โอเค แตกนะครับเรียบร้อย โอเคโดน โดน โดนเรียบร้อยครับคอมโบเดียวพอ แตกไหมเอาหูยโดนข้างคาวครับเรียบร้อยจมน้ำทะเลแตกไปโอเคครับกับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Funny Time นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเนี่ยคอมโบผลเงาเลยเนี่ยตึงๆเลยนะผลเงานะครับคอมโบกับหมัดก็ Superhuman เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมาพ่วงกับดาบยามะนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบคอมโบกันเลยนะลุคนี้กูมาไว้อีกแล้วอ่ะก็ผลเงานะครับผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยนะก็นี่ครับ skill นี้เลย V แล้วก็คอมโบหมัดนะครับแค่นี้ก็น่าจะแตกจุยกระจายแล้วนะไม่มีใครรอดจากคอมโบนี้ได้ง่ายๆหรอกครับก็เป็นคอมโบที่ค่อนข้างเสถียรแล้วก็สมบูรณ์ perfect 100% อยู่แล้วนะครับ นี่ยิงแม่งเลยแค่นี้ก็ตายแล้วใช่ไหม นี่ขนาดผมไม่ได้เปิดไอ้นี่เนี่ยไม่ได้เปิดฮาคีสู้เนี่ยโอเค รอบสองมา let's go ยิงไปก่อนเลยครับ เฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว โอเคโอเคมันเอาละมันเอาละโอเคจัดเลยแล้วกัน โอเคครับ งัดไปแตกแตกเรียบร้อยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนฮัลโหลฉันนี่หมดสนุกเร็วกับแกจริงๆเลยว่ะแกนี่แม่งไม่เอาอะไรเลยมาอีกตาหนึ่งมา ให้มันสมญานามหน่อยเดี๋ยวมาบับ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  เอาไปไหนวะไปเดี๋ยวบิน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 ตอดตอด เอาดิ เอาดิ เอาดิเรียบร้อยครับ3-3นึกว่าจะหนีรอดหรอไอ้น้องอ๋ออยู่ตรงนู้นนะครับตัวหนึ่งนะ ไอ้ตัวแดงนี่น่าจะ3-3แล้วผมไม่เล่นกับมันดีกว่าผมไม่เล่นไอ้ตัวนี้ดีกว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ ฮัลโหลเพื่อน ขอทดสอบหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะ เรียบร้อย แต่มายืนนิ่งให้พี่ก็ตายดีครับรออะไรแตกไปตัวนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยพีพีกันหน่อยดิโอเค จัดได้ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเรียบร้อยครับจังหวะนี้พุ่งไปเลย พุ่งไปเลยครับโดนไหม โดนไหมอย่างนี้นี่ครับบินไป พี่ต้อนหรอกไอ้น้อง เรียบร้อยครับ อ่ะเรียบร้อยแตกหนีพี่ไม่รอดหรอกครับน้องอ๋อโหลผลเงานี่มันโกงจัดๆเลยผมบอกเลยแม่งเวลกันอย่างเยอะเลยแต่แม่งไม่เปิด PP กัน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ่ะเปิดแล้วไอตัวนี้เปิดแล้ว อุ้ยโอ้ผลมากๆเนี่ยโดนไหม อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ย ผลมันโกงเกินไปครับแป๊บนึง กลางก่อนเลยกลางอาณาเขตก่อนเลยโดนไหมนะ ออกยากเอาออกยากสิ ออกยากสิ โดนนะครับเต็มๆไม่รอดมั้งไม่รอดมั้ง ช่วย ไอ้น้องโอ้โหเผาวิธีผมมาแล้วจังหวะนี้ ไม่รอดมั้ง แตกไหมเอาหูยโดนค้างคาวครับเรียบร้อยจมน้ำทะเลแตกไปก็ไม่รอดมั้งฮัลโหลจะเล่นกับพี่เนี่ยไปดูมาใหม่ไปฝึกมาใหม่นะครับอีกพันปีก็ไม่สายนะก็เซิร์ฟนี้น่าใกล้จะหมดละเหลือข้างหน้าอีกตัวนึงนะครับยังมีอยู่ก็จะจัดการแม่งให้หมดเซิร์ฟนี่เลยแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องเป็นที่หนึ่งนะครับในเซิร์ฟนี้โอเคอันนี้ผลอะไรครับ ไปตบแม่งให้หมดเลย โดนเต็มๆครับ เอ้ยผลสายฟ้า นี่ล่ะโดนไป เฮ้ยเล่นดีๆเอาดีๆเอาดีๆ โอ้ยแย่แล้วครับไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันตึง เดี๋ยว เราต้อง เรื่องข่าวไปหามันเลยครับ ปึ้ม อุ้ย มันจะไม่อยากจะเปิดเผ่าวิซีกับแกเลยจริงๆ ไม่อยากจะใช้เผ่าวิซีกับแกเลยเอาเฮือ โดนนะครับ เดี๋ยว อ้าวโอ้ยนึกว่าจะโดนควัน อุ้ยไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวครับโดนไปอันนี้อ่ะเรียบร้อย แตกซะ โหไม่แตกว่ะมันไม่ยอมตายไว้นี่มันอึดว่ะ เอาจัดเอาจัด ฮึบฮึบ แตกซะ เรียบร้อยครับเอาไม่รอดนะผลเงานี่มันโกงโกงเกินไปนะครับอยู่ที่ผลหรืออยู่ที่คนเล่นนะเฮ้ยเอาอย่างนั้นน่ะเหรอ อุ้ย ปึ้ม คนไหม อย่าเลยเออ แสงก็มาว่ะ จะหนีไปไหนฮัลโหล แสงก็หนีไม่รอด โดนไปเรียบร้อยตายหนึ่งนะครับแต่มันไม่มีเวลนะ เรียบร้อยตายอีกหนึ่งนะครับแปลงร่างก่อนแล้วกันคนเยอะ เดี๋ยว โอเค ยิง อ่ะช็อตนี้โดนเต็มๆครับ ปั๊บเขาให้โอ้โหหนีทัน รอดไปนะแก รอดไปนะแก โอ้โดนเต็มๆครับ โอ้ทำให้รอด skill Z ของเราไปได้นะ กินไปครับกินให้แมงมันต่อยนะ โดนไหมหนีทันป่ะแม่งหนีทันป่ะ วิตึงอยู่ไอ้นี่มันเอาตึงอยู่ไอ้นี่มันเอาสุดเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยจะมาเล่นกับพี่อย่างนี้ไม่ได้หรอกน้องคอมโบพี่ไม่ได้แต่พี่สแปมเก่งอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวครับว่าไง2/3แล้วเอาต่อวะ ดูเหมือนไอ้นี่มันไม่เกรงกลัวเราเลยนะครับ เรียบร้อยนะเรียบร้อยแตกคอมโบเดียวเฮ้ยเซิร์ฟนี้ก็มีคนอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบกันเลย เอากีวีไม่มา เอ๊ได้อยู่ตายไหมเรียบร้อยครับแตกไหนอีก เวลแล้ว800อันนั้น2004นะครับอันนั้นได้อยู่นะครับคนนี้ เอาเฮ้ย ไปครับ กด C กด V ปึ้ม เรียบร้อยครับแตกอีกหนึ่งนะครับเอาละเซิร์ฟนี้ก็ดูเดือดอยู่เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเรายิงไปก่อนเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ขอรัดได้ไหม ขอรัดได้ไหมครับเนี่ยฮัลโหลโอ้ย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  ยิงไปครับ เดี๋ยวเรารอ skill แล้วนะ โอ้มันวิ่งไวมากเลยครับ ไม่รู้มันวิ่งไวอะไรขนาดนั้น ก็มาดิเอ้าเฮ้ย คืออะไรวะโปเหรอเฮ้ย what อ๋อมันโอเคมันเราไม่เสียแต้มครับเฮ้ย มันไวเหมือนโปรเลยเฮ้ยโอ้โหโปรจริงๆ professional ก็ไม่ใช่นะโอ้ไม่กด V เลยครับโดน อย่าเล่นโปรแถวนี้มันไม่ดีครับน้อง นี่ไงโดนไปเรียบร้อยครับแตกหนึ่ง โดนไปครับ ไหนวะ เฮ้ยมันเล่นโปรอ่ะหนึ่ง โอเค อันหนึ่งมาหนึ่งเราเจอโปรครับทุกคน เราต้องงัดกับโปรให้ได้นะโลกนี้ ไงยังโดนอยู่ เฮ้ยมาดิ โอ้โห โดนขนาดนี้ไม่ตายว่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไร โอ้แม่งก็ยังอึดอ่ะ กันไปเปล่า เดี๋ยว โอ้ดูดิมันไล่ตบกันหมดเลย เกินเบาๆลูกพี่เบาๆ ดูดิมันไล่ยิงผมแบบ สบายตูดมาเลยอะ โอเค โอ้ดูดิ ผมแม่งแทบไม่ได้มันเลยเว้ย มาดิยังไงอะ โอเค ยังไม่โดนเท่าไหร่นะยังไม่โดนเต็มคอมโบนะ สัตว์โปแม่งยังอยู่อีกเลย เดี๋ยวนะมันไปไหนละ โอ้ดูมันไปไล่ยิงชาวบ้านเขาอะ ผมก็จะฆ่ามันได้หลายรอบแล้วนะทุกคน โอ้โหกูแตกเลยสัตว์เอ้ยห้องโป เอ๊ะมันไปสู้กันนะครับแล้วไปสู้อะไรกันตรงนี้วะไม่เข้าใจโอเคมันเสกหนวดดำแล้วครับ มาครับคนเขาตีหนวดดำแต่ผมจะมาตีคนนะครับ เอ๊ะเล็งเอาพระก่อนเลย แล้ว skill V เราเสียไปแล้วนะจังหวะนี้ ไปครับงัดไป ไม่สนใจหนวดดำครับกูจะเล่นคนอย่างเดียว โอเคนะครับ ยิงไปครับ เดี๋ยวเรารอ skill นะเรารอ skill โอเค อ่ะพระจะตายพระจะตาย ไปครับ พระตายแน่ โอเค พระตายแน่นอนเรียบร้อยพระไม่มีเวลอีกจบกัน บินไปครับ บินไปบินไปบินไป จิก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  โอเคใครเอ่ย คนนี้ใครเอ่ย ขอคิวได้ไหม นายจะเอาหนวดดำแต่เราเอานายแล้วโอ้แม่งแปลงร่างแล้วครับ เผามิงเผามิงเผามิง เดี๋ยว ต้องใจเย็นนะครับ โอ้ยเอาว่าเผาปลากูตื่นเลยอย่างนี้ ตื่นดังซวบเลย มา โอเค แตกนะครับเรียบร้อยไปนะคอมโบเดียวนะต่อไปแล้วก็ตีหนวดดำชิวๆนะครับ โดนไปขอตีอนุญาตตีหนวดดำก่อนนะทุกคนอุ้ย เดี๋ยวผลโมจิมันมาไง นี่ไงล่ะผลโมจิมายังไงเอ่ยเรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งนะเมื่อกี้มันอาจมาเปิดเรามันอาจจะไม่ได้ตั้งใจเปิดเรานะครับแต่ผมคิดว่ามันเปิดผมใครที่เปิดผมเป็นศัตรูหมดนะครับอ้าวน้ำแข็งมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยว โอเคครับผัดกันโดน เอา โหไม่โดนว่ะ ไม่น่ารีบกลางเงาเลยครับ บินไปถึงบินแต่เราจะมี damage นะ เรียบร้อยอย่างนี้ เกือบแตกนะ อะไร โอ้ยความตึงเล็กน้อยนะ มาเผ่ามิง vs เผ่าปลา V4 นะทุกคน เรามาวัดกันเลยดีกว่า เรามาวัดกันเลยดีกว่า ติดน้ำแข็ง มาเลยเดี๋ยวเอาใหม่ ครับต้องใจเย็นนะทุกคนอ้าว นึกว่าหนี มาเลยมาเลย โอ้แล้วจะไวไปไหนอะฮัลโหล ฮัลโหลไวไปไหนอะฮัลโหล กลับมานี่ก่อน เปิดไป อ๋ออยู่นู่นครับอยู่นู่น โอเคโดน โดน โดนเรียบร้อยครับคอมโบเดียวเผ่ามิงก็เอาไม่อยู่นะครับแม่งยังโกงแต่เรา combat หายแล้วเรากลับไปคาเฟ่นะครับเผื่อมันจะซัดกับเราต่อนะ โอเคนะครับ อ้าวพ่อหนุ่มทำอะไรหรอ พ่อหนุ่มขอจัดหน่อยครับคอมโบเดียวแตกนะครับเรียบร้อยก็โอเคครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย